เมื่อนี้ นะขอเรียนเชิญทุกทุกท่านฟังชันนานานิสงส์เว้าถึงองค์กฐินทานให้ท่านฟังแต่เพียงย่อ บุญกฐินนี้น้อมีเวลาทำหน่อยบ่มีหลายแข่งบุญเดือนทำได้ปีละครั้งพระองค์ตั้งระเบียบการนี่แม่นการทำทานเพื่อถวายพระคุณเจ้าผู้เนานำจำอยู่ผู้ที่จำพรรษาตลอดไตรมาสแล้วก็ควรได้วาระพ้น นะ3 เดือนเพี้ยนผ่านพ้นก็ถึงเขตจีวรกาลไผสิทานประสงค์รับก็แต่เพียงกำหนดไว้ แอม1ค่ำเดือน11ถึงกลางเดือน12เป็นเวลากำหนดให้ศรัทธาไทยกฐินทอดฮอดกำหนดเมื่อนี้แล้วเลยนั่นเป็นเดือนไป นะ องค์พระศาสดามีพุทธานุญาตไว้ เพียงน้อยกำหนดหมาย ให้บุญหลายเหลือตัวจังได้โมทนา รวมจิตใจพงพองออกทรัพย์สินเงินทองศรัทธากาบ่ขาดเวินจังได้เปลี่ยนกาเทียมกว่าสิเสียนเหลี่ยมลอย บ่เมือดหน่อยพ้นว่าเปียง บัดนี้นั้นนั่นมา ฟังบนเมืองที่สิเกิดพลาการ อานิสงส์กฐินทานห้าประการมีไว้ ผู้ใดศรัทธากาทำกฐินสิสิ้นบาปตราบชั่วชีวิตนี้บ่มีเศร้าดอกเก่าหมอง นะข้อที่หนึ่งกิตติสัตโต กิตติศัพท์เกียรติกว้างสิลือสาเสียงไก่ ไปได้ยินกสาธุสาธุสาธุซื่นพี่ลมสมซื่นเรื่องเรื่องล้วนยินสวรรค์สอยซื่นข้อที่สองปิโยมานะโปปวงประชาภาคพื้นเห็นแล้วกาหอม เทวดาพำพร้อมเพิ่นสาธุโมทนา มีเมตตาคะนิ่งนำแม่นตำต้อยกับปกป้อง ข้อที่สามวิสาลโท แม่นสิตกไปห้องทางใดบ่ไหวหวั่น บุญนำท่านสิเก่งกล้า บ่กลัวย้านดอกสันสาย ข้อที่สี่อสมุลโห ยามสิวิโยกย้ายไว้ขีบปลดปลง บ่มีหลงกองบุญสิเกิดคุณหนุนอยู่ บุญสิสู่สติตั้งบ่หลงตายตั้งเตียง ข้อที่ห้าสุคติงยันติ ตายแล้วขึ้นสู่เบื้องเมืองฟ้าบ่หม่นหมองนะ นี่ละโยมพี่น้อง พ่อและแม่ผู้ทำทาน จงเบิกบานหรรษา เชิญมโนปนมน้อม จันได้สั่งอ้อมเว้าสำนวนก่อนเดือนดาน ปรารภถึงกฐินทานเว้าแต่ยังย่อๆ ให้พ่อฮู้หอมขบวนนะ คันสิเว้าตลอดล้วนจนละเอียดละออหมด นิทานก่อนสุนทรพจน์ก็อยู่ยังยาวยืน ขอเจริญพรไว้หยุดคำไขไว้นี้ก่อน อาตมาขอพักผ่อนละพักผ่อน พักผ่อน ไว้แต่เพียงขั้นเล็กน้อย ภาวานคอยนะเสียงไว้โด